Ê, phi đồng ơi. Ô. Ba sen cho mày hết nhá mượn đi. Mượn đi ba sen tôm hương. Cua ngua phi đồng. Mượn đi tôm hương hương ngua đỡ phi đồng đỡ mượn đi đỡ. Mai phi đồng mà. Tôm sẹp sẹp phi đồng ơi. Uh, Ô sẹp sẹp rồi phi đồng ơi. Tôm hương ngua xài say... tôm, tôm hương ngua lại cả tôm treo phi đồng. ทำเจลนะ้อพี่น้องเนาะเจลผสมจนบกเลยพี่น้องเลยเปื่อยเปื่อยขนาดหลังจากจะมเาเฮ็ดเจอซีพูดเนาะพี่น้องเนาะมาลาดเนาะลาดกินเสร็จ จะปีงวัเป็ดโอ้ยขับไปแน่เลยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเด้อนี่จนมันสิออกแล้ว มาเลย่เมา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 พี่น้องมาตุ้มหงัวหงัวน้อยพี่น้อง ให้เขามากบสบ,บายดีเด้อสบ,บายดีอย่างตอนเพียนพี่น้อยนี่ตอนจังบันดีเดยอกเอมออมับดูดวยอ่มาเล่นอันนี้ เจียวเจีวอ้ก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ก่อนพี่น้องเจียวกินกับอันนี้มันสุกแล้วโองวนย่มยมเลกินไ้างในันี่ยใกล้จะกองข้งในกระุกเดบีกระปะ คิงคาพี่น้องปีงก่อนจะมาต่ำเดี๋ยวเสร็จเมดอ่าสวัสดีสบายดีเด้อสบายดีมันสุกุลสุขคนเนาะก็ได้เข้ามาทักทายสบายดีอืปิ้งให้มันหอม ปิงเล้ตกอจังมาเฮ็ดเจลซีฟูดพี่น้องมะนาวก็มีมันลวกใส่หัวงวกินแซ่บ สูตรนี่สูตรเด็ดพี่น้องเอ้ยสูตรนี่สูตรหอม Come on, Lord. Alicia, Putri, Hello. Hello, friend. Where are you come from? Where are you come from, friend? Where are you watching from? Hmm. garlic gomen oh garlic ca <laughs> and garlic children chillen chili chillen <laughs> chillen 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 nữa nào cái này áp đặt cường ý này, cái à à, Indonesia oh Indonesia Hello, friend from Indonesia. Thank you so much. Thank you so much, friend from Indonesia. FC Indonesia. Hello. Banana. Hello, my friend. Hello, eat banana, please. Can you eat this one, Friend, this. Can you eat this one? Delicious? Ah uh, what do you have lunch?

เด็กซิลุ่นเร็วเนี่ยเกียอ่อสวัสดีสวัสดีรู้อมสดสุกุลสกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือทุกทุกประเทศที่เข้ามาอ่าหับซมซองบอเซียนแชนเนลมาเนี่ยนาะมากินเขาน้ำกันเด้อมากินแซ่บๆมากินหัวงัว,งวต้มพี่น้องเอ้ย หอวต้มต้มเปืเป่อยๆเลยี่นอนไหยต้มเปืเป่อยๆแล้วเมื่อ,อไรจะได้กินเนี่ยพี่แม่ใหญ่ง่วงนอนแล้วเอวีไอวิยังไม่ได้สุกครับรอทำมักเพพก่อนทำอะไรกินไปดูที่น้าปกนะครับ วันนี้ต้่มหัวงวต้มหัวงัเแซ่บๆกินหัวงวน้อยหัวงเล็กเล็กเล็กเปือ่อยตุ่มเปือป่อยๆเลยห <c oughs> <c oughs> ยอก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 ห้ามโกรธ แบบเช่นทักทายสบายดีเอฟซีนะทักทายสบายดีเอฟซีมัตสึโกะสกุนยามตอนเที่ยงอืมหอมขนาดปิงคิงปิงคา<ส>แล้วก็เจลพี่น้องปิงมกักเล่นเห็ดเจลกับมะนาวกับมะนาวเปรี้ยวมะนาวเปรี้ยวนะครับผมอ่ะ Kumaha mangkaba na sehat kama kamana Oh, I don't understand. What do you say? What do you speaking? Ah, uh, what do you uh, talking with Mr. Sitian I don't know. I cannot read your language. Orange. มานะออรินมานาเวลคัมทูอีทอิททูเกเตอร์เวลคัม Tayo, eh, yang wah, Tato bahasa Indonesia, oh Indonesia, hello, hello friend from Indonesia, hah, uh, hello hello, Oh. hello, hello, apa, hello, hello. Uh, my mom say hello, hello, oh. FC Hello FC from Indonesia Oh from else country kan <tell> kan uh can you give me super tank or friend <coughs> may i have you a little money ờ ờ có tắc si bà Thailand no no Thailand lao from lao I am from lao from lao philp Phô, lao chuyên Chẳng, bây giờ phải bị ghét, ghét là ngay, bạn ạ. Nào, nào ta, chẳng có niềm tâm trạng đâu. I'm telling you, phải bị Hello, hello! Come here, eating uh, with my mom. Điện ngặt ủa chặt con được, tàu tàu nga hello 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 oh, hello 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 อาหารพื้นบ้านพื้นเมือง solo Estoy... Hello, hello friend. Đồng lên, Chơi nhầm bớt rồi. Chơi. Nhà lên, mong lên. Xây lên mặc lên xong thì phụ đi chết phải chết chết đi chết Chuyện chết chết rồi chết cô chết ngọt Hello, brother from Indonesia. Sorry, we don't know. Uh, speak Thailand. Oh, thank you, thank you. Thank you so much, uh, friend from Indonesia. Oh, hello, FC from Indonesia. I love you so much.

อร่อยเดี๋ยอครับตันกระไฮไรวะหุนห้องเช่าตีตีัวทัวทวแไป Số xong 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 xong

ซีโอ <c oughs> oh, uh, e. uh, uh, ้มีตัวอันน ah ี้มีตัวนูอ่าขอบคุณอ่าน้องฟาลิต้าครับให้ของขวัญสามสิบห้าบาทโอ้ thank you thank you thank you for gift thank you อ่า super tank h ah uh, Marita give to my mum super tank h เทอร์ตี้เทอร้ไฟบาร์สุดยอดสุดยอดเลยบาร์เซมตุมหัวงัวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกินหมอกินแซ่บเเลยพี่น้องเป็าเมือนี่นี่อ่ะปงคือเกากี่หมองกัดกันป่ะตุงเดียระวังนะระวังนะอ่าอ่าลงคำทักทายแม่เพื่อนขอให้สุขภาพแข็ง คำทักทายจากอินโดนีเซียเออ thank you thank you friend from Indonesia uh, can you give me uh, give my m o m super tank h please may I h a v e you r super super tank h please thank you so much ขอบคุณคุณพาลิตาครับ ให้ซ้ำสิบห้าบาท,บาทให้แม่กินขนมเนาะราคาแม่กินขนมขอบคุณมากมาก,มากนะครับขอให้ร่ำรวยร่ลำรวยเงินทองนะสุขกายสบายใจขอให้ได้เฮงเฮงมั่นมั่นเนอคุณปาริตาเนาะให้แม่กินขนมอ่าซ้ำสิบห้าบาทซ้ำสิบห้าบาท ว a นนี้บุกสวัสดี What do you eat? Uh, I eat ข้าวเห็ด this little ข้าวข้าวเห็ this one Welcome ว e คัมอีท a t together ข้าวเห็ด please eat with my mom please กินอะไรครับก om. ินหัวง่วนหน่อยครับผมต้มหัวง ah ่วนหน่อยกินนะครับวันนี้พาแม่กินนะต้มเปื่อยหัวง่วนหน่อยพาแม่กินแซ่บมากินน้ำกันดื้อหมดสุกสุกคน กินน้ำก in in ah, in ันเด้อมากินแซ่บๆน้ำกันอ่าผู้ใดอยากให้แม่กินขนมน้องๆส่งอ่าบาตุ๊กตาไปโรงเรียนก็สามารถให้ซุปเปอร์แทงได้เด้อก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะให้ซุปเปอร์แทงให้ซุปเปอร์แซดอ่าให้อ่าของควัญที่เป็นแมวก็ได้ เนาะนูก,ก็ได้คือคนฟาริตาได้ให้35บาทให้แม่กินขนมเนะาะก็ต้องขอขอบคุณในหลายให้ลำล้ำรวยรวยเด้ออยู่ดีมีแห้งไปในปี2 0 2 5นสาหานี้2 0 2 4สสี่สงท้ายปี2 0 2 4สสีตอนรับปี2 0 2 5สาหาก็ให้ลำล้ำรวยรวยมัดสุขุสุขคนเนาะอันยุมันคนนี้มันเจสิน อยู่ดีมีแห้งเห็ดยังกะสุกๆมันๆสุขสุขคนเนาะเปิด้าง่นเนีอาขนมออนนั อ่าสวัสดีรูสส้สวัสดีสบายดีเนาะตอนนี้กัใบเทียนกับสีปิดคลิปเลยเนาะสีลาคลิปละเพราะว่าสุกเลยใบเทียนสุดทายคลิปยาวอีกสุดทายคลิปวิดีโอลงซองของใบสิเทียนเนาะพอซองตัวน,นั้นมันฮับไรได้เลยซองตัวน,นี้กัสร้างไรได้แล้วแต่ว่ายังบรทธานสมัติฮับเนะาะเพราะจะเป็นนี่ยังนี่ยังกับยุงย่งยุ่งยากอยู่ประเทศเราพี่น้องเอ้ยประเทศบ่พัฒนาจากนักเถื่อเนาะ เอออีซ่างก็ยุ่งๆเดี๋ยวนี้ก็เบอร์เล่าก็พอยืนยันจีเมลบ่ได้อีกพี่น้องสิหาเงินจาก YouTube ก็บ่ได้เป็นอีหยังงงเอาคลิปนี้ขอลาทานไปก่อนเด้อมืสุขทุคนเนาะก็บ่มีหยังหลากหลายพี่น้องเอ้ยตมหัวงัวก็มาเท่านี้แหละพี่น้องอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกลังใจให้แม่ให้น้องๆให้บ่สิเตือนเด้อมสุขุคนเนาะเอา ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະสາຍດີແລະຝາກສະບາຍດີເນາະເອົບບ